พระธรรมอันบริสุทธิ์ พลังธรรมชาติบริสุทธิ์พลังจิตบริสุทธิ์จากพระเมตตาสุมาณพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ที่มีไปแล้วในอดีตในปัจจุบันในอนาคต อยู่ในขันธ์ห้าของหลวงตาในขันธ์ห้าของพวกท่านในทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ในธรรมชาติในอนันตจักรวาล อันไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ใช้ไม่รู้จักหมดเหมือนกับ อย่างพลังธรรมชาติอย่างเดียวที่เป็นพลังพระอาทิตย์นี่ก็ใช้ไม่รู้จักหมดแล้ว ตอนนี้พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์พลังจิตที่บริสุทธิ์เนี่ย จากพระเมตตาวิสมาพุทธคุณธรรมคุณสังคุณพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี บรรจุอยู่แล้วเต็มในธรรมชาติในจักรวาลอยู่ ในร่างกายในขันธ์ห้าของพวกท่านโดยเพราะว่าในขันธ์ห้าของท่านก็ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ธาตุอากาศและธาตุรู้ ที่หมอพี่ถามมาก็ ที่ว่าดูได้ความรู้พิเศษได้ภายใน ว่าขณะที่หลวงตาตักอาหารหรือทำอะไรก็มันก็อธิษฐานให้มันเป็นบรรจุไปออกไปโดยอัตโนมัติแผ่เมตตาบรรจุออกไป ในทุกธรรมชาติในทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายในอาหารในน้ำ ในทุกอย่างนะไม่อะไรที่ในยาหมองใน ยาดมยาอมอะไรต่างๆก็อธิษฐานในข้าวน้ำน้ำมนต์ต่างๆอาหารทุกชนิดมันคือความจริงมันอยู่ใน บรรจุในธาตุดินน้ำลมไฟในอากาศธาตุในธาตุรู้และดวงจิตวิญญาณทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีไม่ใช่มนุษย์ก็ดีไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใด ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดโดย ทุกทิศทุกทางโดยอัตโนมัติเวลาตั้งแต่วันนี้ต้นไปก็คือบรรจุอยู่หมดไม่ว่าจะเป็นชาติเชื้อชาติศาสนาใดไม่ว่า จะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ทั้งหลายในอนันตจักรวาลไม่มีขอบเขตเนี่ยคืออธิษฐานบรรจุในบรรจุทีเดียวเลย บรรจุทีเดียวแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันหมด แต่ทำไมเขาจึงเอาไปใช้มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากันก็เพราะว่าศรัทธาไม่เท่ากัน บรรจุอยู่แล้วในขันธ์ห้าพวกท่าน ถ้าท่าน มี ความรู้วิเศษภายในคมๆท่านก็ดูเอาในธาตุในขันธ์ของพวกท่านทุกอย่างถูกบรรจุไปหมดแล้ว เพียงแต่ว่า ทำไมมันจึงมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากันก็เพราะว่าศรัทธาไม่เท่ากันพละห้าอินทรีย์ห้าพลังอันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เพราะฉะนั้นคนต่างชาติต่างศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยความจริงเขาก็ถูกบรรจุไว้หมดแล้วไม่ว่าเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคมนุษย์คนธรรพ์สรรพสัตว์ทั้งหลายเขาจะรู้ไม่รู้ก็ถูกบรรจุไว้หมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ศรัทธาเขาก็ มันก็เพียงแต่กองไว้ตรงนั้นเนี่ยกองไว้ในธาตุขันธ์เขากองไว้ในธรรมชาติในดินน้ำลมไฟในอากาศธาตุมันก็ไอ้พวกพลังไอ้ อำนาจอานุภาพจากพระธรรมจาก ไอ้พลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์พลังจิตบริสุทธิ์จากเมตตาวิสุทธิมาพุทธคุณตามพระคุณพระสังฆคุณเนี่ย พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีมันก็ไปกองอยู่ตรงนั้นก็มีอยู่ไม่อยู่ในธรรมชาติในจักรวาลน่ะ แต่เขาว่าไม่ศรัทธาเขาเลยเอามาใช้ไม่ได้ เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับว่าพลังพระอาทิตย์เนี่ยมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติไม่เขาไม่เคยหวงไม่ได้เป็นของของใครเป็นของกลาง ไอ้พระอาทิตย์เนี่ยไม่เคยหวงพลังไม่เคยหวงอำนาจอานุภาพจากพลังพระอาทิตย์ไม่เคยหวงดินพลังจากดินน้ำลมไฟก็ ไม่เคยหวงพลังงานนะไม่เคยหวงพลังงานพลังจิตที่บริสุทธิ์เนี่ย ที่ถ่ายทอดลงไปที่บรรจุไปก็ไม่เคยหวงเป็นพลังงานเป็นของกลางไม่มีใครหวงเพราะว่ามันออกไปจากพระเมตตาอันนี้ไม่มีตัวตนจึงไม่มีตัวตนของผู้หวงและตัวตนผู้แสวงหาประโยชน์ก็บรรจุไปด้วยความบริสุทธิ์ จากพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทุกพระองค์ที่มีมาแล้วในอดีต พุทธเจ้า ก็ก่อนพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกก่อนที่จะดับขันธ์นิพพานก็มีพระเมตตาวิสุทธิมานเนี่ย พลังจิตที่บริสุทธิ์ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่มันรวมกับพลังธรรมชาติสุดและในธรรมชาติเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ว่าสสารและพลังงานเนี่ยไม่ได้สูญหายไป เพียงแต่เปลี่ยนรูปร่างเดี๋ยวก็พอเราตายแล้วขันธ์ห้าตายที่เป็นสสารเนี่ย ขันธ์ห้าก็มีทั้งสสารและพลังงานพอขันธ์ห้าตายไปสสารมันก็หายไปเหลือแต่พลังงานไปเป็นพลังงานในธรรมชาติเดี๋ยวพลังงานก็มาเข้าร่างใหม่ตอนถ้ายังยึดถืออยู่ก็มาเป็นสสารอีกแล้วก็ในสสารก็มีพลังงานด้วยนั้นสสารและพลังงานเปลี่ยนรูปร่างได้แต่ไม่หายไป พลังจิตบริสุทธิ์ที่อธิษฐานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หายไปจากเมตตาวิสุทธิมานจากพุทธเจ้าทุกองค์พระเจ้าพระเจ้าทุกพระหลานสาวกทุกองค์ก็ไม่ได้หายไปอยู่ในธรรมชาติในจักรวาลเนี่ย แต่มันคนมีความศรัทธาไม่เท่ากันจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากัน ความศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดจากศรัทธา ศรัทธา เขามีศรัทธา 100% ก็ศักดิ์สิทธิ์ 100% ศรัทธา 50% ก็ศักดิ์สิทธิ์ 50% ศรัทธา 1% ก็ศักดิ์สิทธิ์ 1% เขาไม่ศรัทธา ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย ก็ไปกองอยู่ตรงนั้นเอง แต่อยู่ในขันเขานี่แหละแต่มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเขาเชื่อมต่อเอาไปเป็นหนึ่งกับใจเขาไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ศรัทธา มันเหมือนอย่างเงี้ยแสงอาทิตย์มีเป็นของสาธารณะใช้บริจาคหมด แต่ศรัทธาก็คือเอาแผงโซลาร์เซลล์ไปรับมาใช้เพราะว่าศรัทธาในพลังพระอาทิตย์พวกเราก็เอาเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มาใช้ไฟฟ้ามาใช้พลังงานไฟฟ้าเครื่องปั่นไฟฟ้าเครื่องปั่นพลังน้ำทำน้ำตกเนี่ยมาใช้ ในวัดเนี่ย มากมายก็เพราะเราศรัทธาพลังงานพระอาทิตย์เราก็เลยไปเอาแผงรับมา แต่นี่คนไม่ศรัทธาก็ไม่รับ ให้เท่าไหร่ก็ไม่รับ เพราะว่าเขาไปศรัทธาอย่างอื่นเขาไม่ได้ศรัทธาพุทธานุภาเวนะ ธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะให้ไปยังไงไปประจุไว้ในธรรมชาติในอนันตจักรวาลในดวงจิตวิญญาณทุกดวงเขาไม่ศรัทธาเขาก็ไม่รับ เมื่อเราให้ไปคนไม่ศรัทธาเขาก็ไม่เอาเพราะเขาไม่ศรัทธา เขาไม่ศรัทธาเขาก็ไม่เอาให้แต่ตายเขาก็ไปทิ้งขว้างหมด เพราะว่าเขาไม่ศรัทธาแต่ถึงแม้แต่ อย่างพระเครื่อง น้ำมนต์หรือว่าอาหารพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่แล้วมันจุไปหมดแล้วทุกอย่าง แต่นี่พอเราให้เขาไปเขาไม่ศรัทธาเขาไปทิ้งขว้างหมด แต่มีคนอื่นก็ไปเห็นเขาเกิดศรัทธา อย่างล็อกเก็ตที่เป็นพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกเนี่ยถ้าเกิดคนให้เขาไปปุ๊บเราเขาไม่ศรัทธาก็ไปทิ้งโยนทิ้งข้างทางแต่ว่านะ แต่ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ที่อยู่ในล็อกเก็ตอยู่ในน้ำมนต์อยู่ในอาหารที่ไปเททิ้งไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็มีศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนั้นเขาแล้วนะ แต่ มันไม่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่ไม่ศรัทธา แต่คนศรัทธาเนี่ยเขาก็เก็บไปใช้มันก็ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเขาศรัทธา นั้นถึงคนอื่นเขาจะทิ้งขว้างเขาไม่เอาแต่คนที่เขาศรัทธาเขาเก็บไปเขาก็เอาไปใช้ได้เขาศักดิ์สิทธิ์ นั่นแหละความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่คนที่จิตใจที่ศรัทธาถ้าไม่ศรัทธาไม่ศักดิ์สิทธิ์ นั้นเนี่ย มันจึงมีบทอธิษฐานให้เชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ด้วยความศรัทธาแล้วไปใช้ไง เพราะฉะนั้นของอะไรก็ตามที่ทิ้งขว้างไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นน้ำมนต์เป็นของอะไรที่ฐานในวัดเนี่ยดินน้ำลมไฟอากาศธาตุทุกอย่าง มันก็บรรจุไปหมดแล้วคนศรัทธาก็เอาไปใช้ได้หมด เดี๋ยวถ้าคนไม่ศรัทธาก็ เป็นทิ้งๆขว้างๆ แต่บางคนก็บอกเขาศรัทธาแต่จริงๆเขาไม่ศรัทธา เขาไม่ได้ศรัทธา คือเขาบอกเขาศรัทธาแต่ไม่ศรัทธามันต่างกัน มันต่างกัน คือมันต่างกันที่ใจ ใจที่ศรัทธามันศรัทธาจริงๆนะแต่พอคนนี้เขาบอกศรัทธาแต่เขามันศรัทธาไม่จริงมันก็ต่างกัน ถ้าเขาศรัทธาในใจเขามันไม่มีอย่างอื่นแทรกเข้าไปได้เลย มันมีแต่ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิมันเต็มหัวใจเขาตลอดเวลาทางสรณังคัจฉามิถ้าเขาศรัทธาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิเต็มหัวใจเขาเนี่ย จนอย่างอื่นแทรกเข้าไปไม่ได้เขาก็บรรลุพระโสดาบันแล้ว เพราะว่ามันไม่มีแทรกได้แล้ว เขาไม่มีวิจิกิจฉาแล้วมันดับไปหมดแล้ววิจิกิจฉาลังเลสงสัยในพุทธานุภาพธรรมานุภาพเวนะสังฆานุภาพเวนะศรัทธาในพระสัทธรรมคำสอนลังเลสงสัยในพระสัทธรรมคำสอนไม่มีแล้ว ไอ้วิจิกิจฉาศีลปตปมาส ที่ไม่ใช่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิไหว้ไปไหว้ผีสางนางไม้เทพเทวดา ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ไหว้จอมปลวกไหว้ นางตะเคียนไหว้ อะไรพญานาคไหว้หินอะไรไหว้ บวงสรวงอะไรไหว้ เทพเทวดา พระอินทร์พระพรหมพระอิศวรไหว้อะไรที่ไม่ใช่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิ มันไอ้อันนี้มัน เขายังไม่บรรลุพระโสดาบันเพราะว่าเขาปากเขาบอกว่าศรัทธาแต่เขาศรัทธามั่วไปหมด เขาไม่ได้ศรัทธาพุทธังนังกัจฉามิธัมมังกัจฉามิสังฆังกัจฉามิเขาก็ยังบวงสรวง อะไรไปทั่วอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เป็นพระโสดาบัน เพราะโสดาบันมันศรัทธา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิมันไม่งอนกันอย่างเงี้ยไม่ได้ไปบวงสรวงผีสางนางไม้เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยานาคุณมนุษย์คนตาตะวันอะไรเพียงแต่ว่าแผ่เมตตาให้เขา หลวงตาแผ่นำแผ่เมตตาให้แก่มนุษย์แล้วไม่ใช่มนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยานาคุณมนุษย์คนทานสรรพสัตว์ทุกวันให้พวกท่านนำแผ่ทุกวันเพื่อให้เขาพ้นจากทุกข์มีความสุขแต่ไม่ใช่ไปศรัทธาเขาไปกราบไหว้เขามันคนละอย่างกัน ศรัทธาคือมันศรัทธาในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิคือศรัทธาเนี่ยพุทธังนังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิอยู่ในใจไม่งอนแงนคลอนแคลนมันเต็มใจอยู่แล้วเนี่ยมันเต็มอยู่ในใจอย่างอื่นแทนที่ไม่ได้อันนี้มันพระโสดาบันอยู่แล้ว พระโสดาบัน แต่ ไอ้คนที่ส่วนใหญ่ที่บอกว่าศรัทธา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศรัทธาหลวงตาหรือศรัทธา พระอรหันต์องค์ศรัทธาพระอรหันต์ต่างๆเนี่ยพระศรัทธาพระอริยสงฆ์แต่เขาก็ยัง ไม่ได้ว่า ในใจก็ยังแบ่งไปศรัทธาอย่างอื่นมากมาย ยังงมงายอีกเยอะแยะมากมายไอ้อย่างเงี้ย ยังมีถือโชคลางถือโชคลาภถือโชคลางอะไรเขายังไม่ได้มีเหตุผล ยังไม่ได้เชื่อในเยธมาเหตุปวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโธจะเอวังวาทีจะมหาสมโน ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ พระพุทธเจ้าตรัสเหตุเกิดแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนั้น เนี่ย พวก นั้นธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุเนี่ยเหตุกรรมในอดีตส่งผลใน มาถึงปัจจุบันเนี่ยกรรมในปัจจุบันส่งผลไปถึงอนาคตกรรมบาปละบาปกรรมชั่วทำกรรมดีแล้วก็จิตใจตัวเองอ่ะ ผ่องใสไม่เศร้าหมองมันก็เนี่ยมันคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เนี่ยที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์สอนตรงหมดหมดในวันมาฆบูชาคือ สัพพปาปัสสะกนังละบาปกรรมชั่วทั้งปวงกุศลสุปสัมปทาทำกุศลให้ถึงพร้อมยิ่งยิ่งขึ้นไปสจิตตปริโยทปนังข้อ3เนี่ยจิตของตนสะอาดบริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองความทุกข์ใจความไม่สบายใจหม่นหมอง เอตังพุทธาศาสนาธรรมสามข้อนี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี่ทุกพระองค์เลย เนี่ยถ้าเราศรัทธาจริงไหมอย่างเงี้ย เราก็จะดูใจตัวเองถ้าไม่ศรัทธามันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ให้ของไปอะไรตาไปไม่ศรัทธาก็ไปทิ้งขว้างไปแหละก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เอาไปทิ้งวางไว้เฉยเลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเขาศรัทธา มันของนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บ้านเขาแต่เขาศรัทธาเขาลืมมาติดตัวไป เกิดเหตุเพศภัยเป็นอันตรายเขามีความศรัทธาอยู่มันก็ไอ้พลังงานเนี่ย ที่เป็นพลังงานพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะมันก็แล่นปรืดไปผสมกันกับจิตของเขาพอเขาศรัทธามันก็ก่ออำนาจอานุภาพครอบคลุมวับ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 อัตโนมัติพวกมีตาทิพย์คมๆก็มองเห็น ดังนั้นของอาจจะไม่อยู่ติดตัวแต่เขาศรัทธาอยู่เช่นเขาลืมมาติดตัวไปพวกพระเครื่อง หรือต่างๆเนี่ยที่อธิษฐานเนี่ย ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์ท่านอธิษฐานให้ ถึงเขาจะลืมมาติดตัวไปแต่ใจเขาศรัทธาอยู่เวลาเกิดเหตุเพศภัยเป็นอันตรายมันก็เชื่อมต่ออัตโนมัติวิ่งปลาดไปเพราะว่ามันเร็วกว่าแสงเร็วกว่าเสียงพลังงานพวกนี้มันก็เคลื่อนที่เร็วกว่าแสงอย่างฟึบเดี๋ยวก็ไปถึงแล้ว ก็ไปคุ้มครองครอบไปหมดเลย เนี่ยเขาจะแพ้เฉพาะบาปกรรมหนักมาตัดรอนดังนั้นจึงต้องให้ละบาปกรรมมา จะแพ้เฉพาะกรรมบาปหนักกรรมบาปกรรมหนักมาตัดรอนดังนั้นพระพุทธเจ้าทุกองค์จึงให้ละบาปโดยเด็ดขาด มันจะแพ้เฉพาะกรรมถ้าไม่มีกรรมหนักมาตัดรอนไม่มีแพ้พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะไม่มีแพ้แพ้เฉพาะบาปกรรมหนักมาตัดรอน หรือถ้าเขาศรัทธาเนี่ยมันก็ ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีแต่ไม่ใช่ว่าศรัทธาแล้วขออะไรก็ได้ อันนี้มันคนละเรื่องกัน มันศรัทธามันศักดิ์สิทธิ์อยู่แต่ไม่ใช่ว่า มันเอา ไปใช้เอาไปคุ้มครองไปรักษาไปที่ฐานเนี่ย มันก็ไปได้เท่าที่ เราไปขอไปปรารถนาสิ่งใดมันก็ได้เท่าที่บุญวาสนาบารมีที่เราเคยสั่งสมมา เนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำบุญวาสนาบารมีแต่ขอ ให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยมันไม่เคยสั่งสมบุญวาสนาบารมีมันจะไปถูกไง ไปอ้อนวอนขัดหินพญานาคขัดนู่นขัดนี่อ้อนวอนขอนู่นขอนี่อันนี้มันงมงาย มันไม่ใช่เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิมันก็ไม่ได้บรรลุตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป นะ อันถึงบอกว่า ความศรัทธานี่มัน พูดยากว่ามันมีอำนาจอานุภาพขนาดไหน ถ้าศรัทธาถึงใจแล้วในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิไม่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่ศรัทธาอย่างอื่น ไม่งมงายอย่างอื่นอีกแล้วมีแต่พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิไม่งอนแง่นคลอนแคลนแล้วเนี่ยไม่รู้เลยว่าอำนาจและอานุภาพมันเนี่ยมีขนาดไหนประมาณไม่ได้ ประมาณไม่ได้เลย อันนี้มีอำนาจอานุภาพมากอันคนที่ บางทีอยู่กับพระพุทธเจ้าก็มี อยู่กับพระธรรม อยู่กับพระอริยสงฆ์แต่เขาไม่ได้ศรัทธา เขาศรัทธาอย่างอื่นบางทีก็ เสียหายเขาก็ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าเขาศรัทธาอย่างอื่นเขาอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่เขาศรัทธาอย่างอื่น ไม่ได้ศรัทธาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เนี่ย มันงอนแง่นคลอนแคลนพูดง่าย ความพุทธังนะกจามิธรรมานุสังฆาจิมันงอนแง่นคลอนแคลน ถ้าใจเขาไม่งอนแง่นคลอนแคลนมันแน่วแน่ เนี่ย มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะมันก็ มันมีอยู่แล้วในใจอำนาจอานุภาพอันมหาศาลเมื่อเขามันไม่แน่วแน่ ในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังคัจฉามิสังฆังคัจฉามิเขามีแต่ศรัทธา ตัวเองศรัทธาผัวศรัทธาเมียศรัทธาลูกวุ่นวายกันอยู่อย่างนั้นแหละ วุ่นวายแต่ ตัวเองวุ่นวายแต่ผัววุ่นวายแต่ลูกบอกศรัทธาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์วันทั้งวันไม่เคยได้คิดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่เคยคิดไม่เคยศรัทธาไม่เคยระลึกถึงพระสัทธรรม วุ่นวายแต่เรื่องตัวเองวุ่นวายแต่เรื่องผัวเมียวุ่นวายแต่ลูกหลานวุ่นวายแต่สมบัติพัฒฐานตำแหน่งลาภยศวุ่นวายแต่กิเลสตัณหาเขาศรัทธากิเลสตัณหาซึ่งเป็นมารเพราะมารเนี่ยมันคือกิเลสตัณหาคือมาร เขาบอกว่าเขาศรัทธาพระแต่เขาศรัทธามารเนี่ยมันก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยปลุกเสกที่หมอบีเข้ามาถามว่าทำไมปลุกเสกตัวเองจึงไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นพระก็เพราะเราศรัทธามารไม่ได้ศรัทธาพระเราเลยปลุกเสกตัวเราเองไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เราเลยปลุกเสกเราไม่เป็นพระสักทีเพราะว่า เราศรัทธามาร เราศรัทธากิเลสตัณหา วุ่นวายทะเลาะกันแต่ผัวเมียพ่อแม่ไอ้ลูกหลานญาติพี่น้องทะเลาะกันวุ่นวายกันแต่เรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องไอ้เรื่องอะไรล่ะเรื่องกาม เรื่องกินเรื่องเกียรติ ไอ้อย่างเนี้ยมันศรัทธามาร กิเลสเป็นมารเนี่ย กิเลสมารเนี่ยมันมีห้าอย่าง เนี่ยที่พระเจ้าตรัสไว้มันมารมันมีห้าอย่างกิเลสนี่มันเป็นมารเนี่ยกิเลสตัณหาเป็นมารถ้าเราศรัทธากิเลสมันก็ยุ่งวุ่นวายแต่เรื่องกิเลสทั้งวันกิเลสตัณหาทั้งวันอ่ะอันนี้เราศรัทธามารไม่ได้ศรัทธาพระเพราะมันตรงกันข้ามถ้าเป็นพระมันก็ไม่เป็นมารถ้าเป็นมารมันก็ไม่เป็นพระแต่เราว่าศรัทธามารอยู่แต่เราบอกว่าศรัทธาใจบอกศรัทธาพระแต่เราว่าศรัทธากิเลสตัณหาทั้งวัน เนี่ยมีแต่กิเลสตัณหาทั้งวัน เนี่ย เพราะฉะนั้น พระมันก็ไม่อยู่ในใจเราไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อภิสังขารมารเนี่ยอภิมหาอำนาจเนี่ยอภิสังขารเนี่ยหลงสังขารทั้งวันเนี่ย ไอ้มารเนี่ยความคิดความปรุงแต่งหลงความคิดปรุงแต่งไปด้วยกิเลสตัณหา ผัวเมียเมียลูกหลานอะไรเนี่ยยุ่งวุ่นวายแต่ญาติพี่น้องอะไรสารพัด อันเนี้ยมัน เป็นมารอภิสังขารมาร หลงคิดปรุงแต่ง เนี่ย ไปแต่เรื่องไอ้ รักๆใคร่ๆเรื่องกามคุณห้า เนี่ย อันเนี้ย มันศรัทธามารไม่ได้ศรัทธาพระ ถ้ามารเข้าไปอยู่ในใจเราพระก็ออกไป ถ้าพระเข้ามาอยู่ในใจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่ในใจพระอรหันต์มาอยู่ในใจพระนิพพานมาอยู่ในใจเนี่ยมีแต่ใจมันระลึกถึงแต่พระนิพพาน เนี่ยการระลึกถึงพระนิพพานเนี่ยก็เป็น1 ใน 40กรรมฐาน เนี่ย แต่เนี้ยมันไม่ได้ระลึกถึงหรอกระลึกถึงแต่ผัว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 เมียเมียไอ้ลูกหลานสมบัติพัสถานตำแหน่งลาภยศอันนี้มาศรัทธามารไม่ได้ศรัทธาพระ เนี่ย แล้วก็เทวบุตรมารก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นหลวงตาว่ามันควรจะเป็นนักเจ้ากรรมนายเวรกันน่าจะรวมในเทวบุตรมารเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นมันให้ผลเราได้ แล้วก็ มัจจุมารคือคนที่กำลังปฏิบัติอยู่ดีๆเข้าใจธรรมถ้ามีเวลาเหลือหน่อยเขาอาจจะบรรลุธรรมได้เข้าใจธรรมได้มัจจุมารน่ะคือความตายมาพรากไปซะ อย่างหมอจุกจิงอย่างเงี้ยมัจจุมารก็มาพรากเอาไปทั้งที่ทุกอย่างก็ดีหมดนะบาปกรรมก็ไม่ทำแล้วก็ ทำก็กำลังก้าวหน้าดีมาก ก็สุดท้ายก็มัจจุมารมาพรากเอาไปเนี่ยคือมารน่ะมันมาพรากเอาไปมัจจุมารเนี่ย มารทั้งหมดมันมี5ประการเนี่ย ขันธมารขันธมารขันธมารเนี่ย ไอ้ขันธมารเนี่ยกลัว มาปฏิบัติธรรมมากลัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้กลัวมันจะเป็นอย่างนี้กลัวมันจะไม่สบายกลัวมันจะอะไรหน่อยก็กลัวจะไม่สบายจะออกมาเดินจงกรมหน่อยมันมืดเดี๋ยวกลัว ผีกลัวงูกลัวสัตว์กลัวแมลงป่องตะขาบไม่เอาเข้านอนอย่างเดียว กลัวเดี๋ยวเดินหน่อยมากหน่อยถ้ามันมาปฏิบัติมากหน่อยเดี๋ยวจะไม่สบายอันนี้ขันธมารมาหลอกมัน อะไรก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่สบายฝนตกแดดออกเลยเดี๋ยวมันจะไม่สบายถ้าไปคิดอย่างนี้ไม่สบายจริงๆนะถ้าไปตากฝนหน่อยเดี๋ยวจะไม่สบาย เนี่ยอย่างนี้ไม่สบายจริงๆไปตากแดดร้อนๆหน่อยเดี๋ยวหัวแดดร้อนหน่อยเดี๋ยวจะไม่สบายไม่สบายจริงๆเพราะว่าความคิดของท่านเนี่ยพวกฝึกจิตเนี่ยจิตมันมีพลัง ไปคิดแต่เรื่องไม่ดีก็คือไม่ดี คิดแต่เรื่องดีๆคิดแต่บุญกุศลคิดแต่มันดีไว้พุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะไว้ฝนตกก็คิดมันดีๆว่า เพราะจิตมันมีกำลังมีอำนาจอานุภาพมีความศรัทธาจริงๆได้รับพรมดีๆเราพรมน้ำมนต์จากพระมาเยอะแล้วนี่ได้รับพรมน้ำมนต์จากฟ้าบ้างพรมน้ำมนต์จากพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพรมน้ำมนต์จากฟ้าเลยมันก็ไม่เจ็บป่วยอะไรเลย ไม่เห็นเลยเดี๋ยวออกไปได้เป็นหวัดได้ไม่สบายอะไรไปโดนแดดวันนี้ อาบแดด จากพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะในธรรมชาติในแสงแดดมันมีทั้งพลังธรรมชาติที่บริสุทธิ์รวมพลังจิตบริสุทธิ์รวมในนั้นแล้วมหาศาลมากมาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแล้วก็ถือโอกาสเอามาใช้ซะเลยอย่างเงี้ย ถ้าศรัทธาอยู่ที่ไหนมาใช้ได้สารพัดเนี่ยศรัทธามันก็ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศรัทธาก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยมันก็แบบเดียวกับให้เราให้ล็อกเก็ตเข้าไปพอเขาไม่ศรัทธาก็เอาไปโยนทิ้งไปอะไรเงี้ยมันก็แต่ของศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ในเครื่องมันอยู่ในที่องค์พระนั้นในล็อกเก็ตนั้นแต่คนไหนเขาศรัทธาเขามาเก็บเอาไปใช้ก็ศักดิ์สิทธิ์ พอเขาศรัทธาแต่มันไม่ศรัทธาสำหรับคนที่ศรัทธามาร เขาไม่ศรัทธาพระ เนี่ยจึงบอกว่าทำไมเราจึงปลุกเสกตัวเราใจของเราไม่เป็นพระสักทีก็ใจของเรามันศรัทธามารไม่ศรัทธาพระ เข้าใจไหมว่าศรัทธาเนี่ยเราปากเราบอกศรัทธาแต่จริงๆเราศรัทธามารทั้งวัน ศรัทธาแต่กิเลสตัณหา เราศรัทธามารทั้งวันแต่เราไม่ศรัทธาพระ พระกับมารมันตรงกันข้าม นั้นถ้าเราศรัทธาพระมันก็เป็นพระ ศรัทธามารก็เป็นมาร <laughs> มันอยู่ที่ใจของเราเราศรัทธาอะไรถ้าเราศรัทธาพระก็เป็นพระศรัทธามารก็เป็นมาร เราบอกศรัทธาพระแต่เราอยู่กับมารทั้งห้า เรากังวลทุกข์วุ่นวายแต่เรื่องมารทั้งห้าอันนี้เราศรัทธามารเราไม่ได้ศรัทธาพระเราก็เป็นมาร เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทำไมเราปลุกเสกเราไม่เป็นพระก็เพราะเราศรัทธามารทั้งห้าเราไม่ได้ศรัทธาพระ เราก็อ่านใจถามใจเราจะไปถามใครว่าเราศรัทธาอะไร เข้าใจยัง